หนีคุกด้วยซุปมิโซะผู้ชายญี่ปุ่นคนนี้ไม่ได้แหกคุกแค่ครั้งเดียว แต่ทำสำเร็จถึง สี่ ครั้ง และหนึ่งในการหนีของเขาก็ได้ใช้ซุปมิโซะครับ ชายคนนี้ชื่อโยชิเอะ ชิราโทริ ย้อนไปหน่อยก่อนที่เขาจะติดคุกครั้งแรก โยชิเอะนั้นเป็นชาวประมงคนธรรมดาคนหนึ่งที่พยายามทำเงินหาเลี้ยงครอบครัว แต่พอเขาไม่มีการศึกษาไม่มีโอกาสทำเงินไม่ค่อยได้ จึงหันไปเล่นพนันจนสุดท้ายเขาก็ถูกจับในข้อหาว่าเป็นฆาตกร แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้จบชีวิตใคร และเป็นการเข้าใจผิดทำให้เขาต้องติดคุก ทั้งที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ซึ่งหลังเข้าคุกเขาก็ได้เจอเศษลวดเล็กๆแล้วใช้ทักษะช่างกุญแจแงะและปลดล็อกได้สำเร็จทำให้สามารถหนีจากห้องขังได้ แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถูกจับอีกครั้ง และครั้งนี้ผู้คุมก็เข้มข้นขึ้น และเปลี่ยนไปห้องที่ปลอดภัยมากขึ้น แต่โยชิเอะก็สังเกตว่าข้างบนห้องคุกของเขามีเพดานที่มีช่องลม เขาเลยอาศัยสกรูเก่าๆที่ขึ้นสนิมค่อยๆแงะถอดเพดานออกและหนีออกจากคุกได้อีกครั้ง แต่หนีข้างนอกได้ไม่นานเขาก็ถูกจับอีกครับ ซึ่งคราวนี้รัฐบาลไม่ปล่อยให้พลาดแน่นอน เขาส่งโยชิเอะไปคุกหนาแน่นพิเศษ เพราะคราวนี้อับอายที่โยชิเอะสามารถหนีออกไปได้ถึงสองครั้ง ขังห้องเดี่ยว ห้องมืดไม่มีหน้าต่างด้วยซ้ำไม่สามารถเห็นข้างนอกได้ว่าอยู่ตรงไหน ใส่กุญแจมือทั้งที่ข้อมือและข้อเท้า เท่านั้นยังไม่พอยังมีผู้คุมคอยจับตาดูเขาตลอดเวลา และสิ่งเดียวที่เขาได้ต่อวัน ก็คือซุปมิโซะร้อนๆที่เป็นอาหารของเขานั่นเอง แต่ชิราโทริก็ได้หัวไวและรู้ว่าซุปมิโซะที่เขาได้นั้นมันเค็มมาก มีโซเดียม ที่ถ้าไปใส่เหล็กไว้นานๆ มันสามารถกัดเหล็กให้ขึ้นสนิมได้เร็วขึ้น เขาเลยแอบเอาซุปมิโซะไม่ได้กินอดอาหาร เอามาราดใส่โซ่ที่ข้อมือและข้อเท้าเขาทุกวัน ซ้ำไปซ้ำมาเป็นเวลานาน จนผ่านไปหลายเดือน ในที่สุดโซ่ที่มือและข้อเท้าของเขาก็แตกหัก จากนั้นครับยังไม่พอเขาได้เบียดตัวเองลอดช่องส่งอาหารที่แบบเล็กนิดเดียวอะแล้วหนีออกจากคุกไปได้ ซึ่งช่องมันเล็กกว่าที่คนธรรมดาจะออกไปได้ แต่โยชิเอะนั้นตั้งใจทำให้หัวไหล่ตัวเองหลุดเพื่อที่ให้ตัวเองแบบสามารถแบบทะลุออกไปได้ ก็คือสุดยอดมากหลังจากนั้นเขาก็ประกอบร่างตัวเองกลับขึ้นมาเนาะซึ่งหลังจากหนีไปครั้งนี้เขาก็ใช้เวลาอยู่ในป่าถึงสองปี กินอยู่ยากลำบากในถ้ำจนในที่สุดเขาทนไม่ไหวเลยต้องลงมาหาของกินข้างล่าง ไปเจอสวนมะเขือเทศแห่งหนึ่งด้วยความหิวโหยเนาะเข้าไปขโมยแล้วก็กินมะเขือเทศจนกระทั่งเจ้าของฟาร์มออกมา แล้วก็พยายามจะทำร้ายเขาเนื่องจากมันขโมยมะเขือเทศ ซึ่งเรื่องมันก็พลิกครับเพราะว่าเขากลับทำให้เจ้าของฟาร์มเสียชีวิตทำให้เขาถูกจับอีกครั้งครั้งนี้โดนโทษถึงประหารเลยและขังเดี่ยว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมมีผู้คุมถึง หก คนคอยจับตาดูเขาตลอดเวลาไม่มีทางหนี ซึ่งทุกคนรวมถึงรัฐบาลตำรวจก็คิดว่าเรื่องนี้คงจบแล้วแหละแต่เปล่าเลยเพราะถึงแม้ผู้คุมจะมองว่าโยชิเอะคงยอมแพ้กับชีวิตแล้วใช้เวลาทั้งวันนอนอย่างเดียวไม่ขยับเขยื้อนไม่ทำอะไรเลยแต่ที่จริงแล้วโยชิเอะนั้นจะรอเวลากลางคืนแล้วใช้ชามมิโซะค่อยๆขุดหลุมใต้ที่นอนของตัวเองและได้ซุกเศษไม้กับดินเนี่ยไว้ใต้เตียงทำให้ผู้คุมดูเหมือนว่าโยชิเอะนอนตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วเขากำลังใช้เวลาตอนกลางคืนขุดดินอยู่และสามารถหนีออกไปได้ครับเป็นครั้งที่สี่ซึ่งหลายปีต่อมาโยชิเอะก็รู้สึกผิดและไม่ได้โดนจับแล้วนะไปมอบตัวกับผู้คุมเองซึ่งคราวนี้รัฐบาลญี่ปุ่นก็เห็นครับว่าเขานั้นไม่ได้เป็นคนไม่ดีแล้วครั้งแรกที่โดนจับในข้อหาฆาตกรน่ะเขาก็บริสุทธิ์ทำให้เขาถูกปล่อยตัวก่อนกำหนดเขาคุกแค่ไม่ถึงยี่สิบปีหลังจากนั้นเขาก็จบชีวิตลงเนื่องจากอายุมากทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นทำอนุสาวรีย์เพื่อรำลึกถึงเขาในฐานะชายที่ไม่มีคุกอันไหนสามารถเอาเขาอยู่ถ้าใครชอบและอยากฟังอีกฝากกดติดตามให้เคนด้วยนะ